วันนี้เราจะมาทอดไข่ดาวครับ ด้วยไข่เป็ด เทคนิคที่จะทำให้มันไม่ติดกระทะนะครับ อันดับแรกเปิดไฟก่อน ไฟแรงเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ร่อนน้ำมันนะครับ ร่อนให้มันทั่วเลย แล้วก็สังเกต สังเกตน้ำมันเอานะว่าใช้ความรู้สึกนะ ถ้าเกิดน้ำมันมันเหลวนี่ก็คือมันเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็รอควันขึ้นนิดนึง แบบนี้นะครับ แล้วก็ลดไฟลง แล้วก็ลงไปแบบนี้เลย แล้วเร่งไฟขึ้นอีกทีครับ แบบนี้ แล้วก็ร่อน ร่อนไข่ เพราะว่ามันจะชอบร้อนตรงกลางนะครับ แล้วก็ร่อนอย่างนี้ไปก่อนอ่า ได้แล้วครับ แล้วเราก็ร่อนไปเรื่อยๆ ความร้อนมันจะไปทั่วไข่เลยนะครับ สังเกตว่าน้ำมันที่เราใช้ไม่ต้องใช้เยอะนะครับเนี่ย ลดแก๊สลงนิดนึงเห็นไหมครับ สีพอดีเลย หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้ครับ แล้วก็เอาตะหลิวมาตักออก อันนี้น้ำมันยังถือว่าเยอะไปนะ ถ้า ถ้าน้อยกว่านี้เนี่ย แบบเอาแค่เลียๆเนี่ย ไม่ต้องใช้ตะหลิวก็ได้ครับ เป็นไง แจ๋ว